เนาะมื้อนี้ ปาน้อยก็ได้มา มีพี่น้องเพิ่นเนาะไปบอกว่ามีเกิดเหตุไฟไหม้ นี่คือเจ้าของเหินเพิ่นเนาะ
ผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่าสองสองผู้เฒ่าสองผู้เมเนาะว่าแรกก็สรุปแล้วก็อยู่นี่นี่
จ้าจ้า
สองผู้เมเพิ่นอาศัยอยู่เหินหลังน้อยแหละหลังน้อยๆนั่นใกล้เสาไฟฟ้าซ้ำโอ้ดีแต่ไฟฟ้าบ่ช็อตเนาะ
เออเนาะ
ดีแต่ไฟฟ้าบ่ช็อตสายมันก็อยู่นั่นโลดเขาลง
บ่ ขนาดใต้ต้นเนาะ
บ่ อันเริ่มตำบิดนี่เฮ็ดได้ไผจังไหมเนี่ย
มาหนึ่ง
เอาไม่ไปเป็นไร
หนึ่งเขา
อันยังไปอัน
จะมานักเจ๊กาวช่วยเด้อ
เออดังไผนึ่งข้าวบ่
จ้าจ้า
บ่อย่าเจ้าเฮ็ดได้จังให้มันไหม้อันนี้นี่
ไป ไปบเวียบัดป่วง
นะอะ
ไปเสียมัน
ว่าหนึ่งหนึ่งเข้าก็แล้วหนึ่งเข้าก็หมอดไว้ไผ่
ไป เออ
มาดำรางเฮิมนี่
แต่ไปเสียหญ้า มันไม่ได้เห็นมันตาไปแจ้ง
อืม
เออตาบ่แจ้งอีก
เออจะคิดว่าหมดแล้วมันหมอดไผ่แต่
อืม
เออ
มันยัง อันนั้นนะ
ถือว่าอายาอันนี้จ้าตาบ่แจ้งยาตาเพิ่นเนาะ
บ่แจ้ง
เอ
บ่แจ้งเลย
อ อยู่ช่องเฒ่าซำเนาะ
แม่น
คันมีลูกมีเต้าพอลูกได้เมืองให้เนาะ
เออมีลูกมีเต่า
อันนี้นั่น
บ่มี
ถือว่าลูกเต้าได้ฉัน บ่มี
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 เออ
ก่อนเออ บ่มี
เออถือว่า
บ่มีลูกมีเต้า
บ่มีลูกมีเต้าอยู่ช่องเฒ่าเนาะ
มีแต่ช่องเท้า
อาศัยอยู่ช่องเท่า
อืม
ความทุกข์ยากปากมอง
เออแม่นความ
มี
ข้าวน้ำ
เจ้าเลย
แต่เลี้ยงเท่าพะเท่านี่แหละ
ได้ซะ บ่เดี๋ยวนี้ข้าวน้ำนี่กินน้ำไผ่อยู่น้ำไผ่เดี๋ยวนี้อาศัยอยู่น้ำไผ่
เออบ่มีลูก
อยู่ในพอดีนั่นแหละ อานอนก็บ่มี
เอ้า
อืม
ไอ้น้องก็บ่มีเลย
เออ
โอ้ตากบาปเนาะ
เมื่อคืนนี้นอนอยู่ไสจ้ะเมื่อคืนนี้
นอนอยู่เพิ่นเฮานั่นแหละ
นอนเฮือนพ่อบ้าน
โอ้อาศัยนอนเฮือนพ่อบ้าน
อืม
หูก็หนวกตาก็บอด
ข้าวก็ ข้าวก็แสดงว่ากินอยู่เฮือนเจ้าอาศัยกินอยู่เฮือนเจ้าเนาะ
เออจ้ะจ้ะ
ชั่วขาวเนาะ ไอ้ไอ้น้องก็บ่มีบัดนี้อันได้แม่นบ่
ใส่ได้มีแต่แตกเตนชื่อถ้าใบอยู่กลางตารางนี่
เออ
เออ
หมดครบเด้อหมดครบเด้อ
อยู่นี่อยู่นี่อาศัยอยู่เป็นปีแล้วบ่หรือว่าหากันออกมาอยู่หากันตั้งเฮือน
หมดลายได้จะทำได้
ไม่จ่อมันเมื่อกี้จ่อ
ฮะ
ลงในจ่อ
จอ
ลูกจ้อ
โป๊ก
จอ
เพื่อนพังอ่ะ
เงินพังนะ
หากะตั้งใหม่บ่
เออไม่แล้ว
เนาะ มีบอลนั่นเลยนี่เห็นบอลนี่ เข่าสดๆเลยเนาะ แล้วบาดนี่เนาะ อืมเข่า ปวดรถจักรกะ
บัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้ ตั้งใหม่บ่หรือแนวใด
โตตั้งเขามีแนวจะตั้งก็ตั้งแล้วว่าบ่มีแนวตั้งนี่ยังเว้ารวมแล้วยังบ่มีหยังจะดีเลยได้
เออ บ่มี
บ่มีหยังจัก
นี่ได้
อืมบ่
อย่าง
เออยังบ่ได้จักอย่างได้
มี
ดินตัวนี้เป็นดินของเราเองบ่หรือแนวใด
เออของเราเองแล้ว
หากก็ย้ายออกมาอยู่เทิงบ่ได้นี่
เขาง่ายเขาไปคอนั้นโมอีกอัน
ดินเราเองดินให้เนาะดินให้
เอ
ไปคอนั้นอยู่บ้านนั้น
อ
ดินไร่ดินสวน
แต่ว่า พี่น้องเพิ่นมาบอกเห็นบ่แม่พี่น้อง
พี่น้อง
เออ
เออโดย
เด้อ
Cái đòi cái chị ra khâu ơi.
เออ
ขาน
ขายติบข้าว
ขายเป็น
Ờ tao bưng tại thay đờ.
ำขายที่ เข่าชื่อ
ยาวจะจำตัวยาวมันเนี่ย
เออ
ถือว่า
สรุปแล้วก็คือเรานี่จักสานเนาะ
น่าละกระเรื่องอะไรไม่
Nó đòi
จัก
ขาย
bưng.
สาน
อืมแบบว่า
ไม่ให้เอาเออ
เฮ็ดดิบข้าวเฮ็ดซานกระโตกซานกระโตกไว้แม่นบ่
เออลาปอกเดียว
แม่นละ
เออ
อาศัยขายขายตัวนั้นแล้วซื้อ
Khai thì sư sư
ขายแล้วซื้อเขา
ข้าวกิน
khâu sư khâu
เออ
เขา
kiến.
โอ้เนาะแฮง
จักหน่วยติบข้าวนั่น
Ờ tợ chip.
เชะเกเก
เสลำ
ฮะ
เกเข้าแม่งเชะลำ
ก็เจ็บห้าสิบหน่วย
ห้าสิบหน่วยป้าห้าสิบหน่วยก็มาขับไปไรมันห้าล้านได้
ห้าสิบหน่วย เออแม่นละ
อ้าวติบข้าวนี่มันก็เป็นราคาแน่ก็คือว่าแล้วบ้านนอก
กระจกวายสิบ
หน่วยละสิ
เฮาหั้นนะ
หกหกหกสิบเดี๋ยวนี้
หน่วย
หน่วยหกสิบบ่
หกสิบบ่หน่วยชำได้ดิ
หน่วยซ้ำนี่หกสิบ
ซ้ำซ้ำมานี่
กระจกนะช่วย
เออ
ปานกลางปานกลาง
เขาอะนะ
กระตกเจอข้าวนะจักอัน
โอเคกูตอกกูตอกกับเกมไม่ตานกันเมื่อกี้
มาแหละ
อันนี้ตอกตาเยอะไป
อันนี้ฉลาม
สิบหน่วย
สิบหน่วยบอกก็ตอกอันชานตอกตอกวายนะตอกกันขาย
ตอกวาย
อืม
หาชาติวาย
อืมซานวายเนาะ
สิบหน่วย
เออ
มัดไฟไหม้
ทางนั้นนี่เดินอะไร
เศร้าเฮือนเก้าเศร้า
นี่อายะช่วยนี่ เอามาเอามาผ้าเอามาต้น
เครื่องนุ่ง
แต่ว่า
เอามาผ้าก็มานุ่งเครื่องนุ่ง
ใครว่า คันว่าสังคมเพิ่นช่วยอีกก็เฮาสิเอามาให้อีกเพิ่นบอก อันนี้คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆเอาเอาไปนุ่งก้อน เพราะว่าเราก็มีช่องเชือกคาคิงทั้งพ่อทั้งเมียฮะ
เนิ่มมัน อันอากีไว้กันอันนอนจั่ว
อันไหนวิเศษอันอันโนชึกอัน
อะไรในสภาพนะอืม
อันนี้อันออนไม่
นั่นจะอันใจมัน
เออ
เออจะอันใจอันนอนเรื่องกันไหน
เอาให้ยากก็ได้เออ
เราไปเห็นหง
มาคันช่วยกันเนี่ย
เอา
แน่ยะเด้
ละมาเว้ยนะ
เอาบ่เห็นหุ่งเลยได้
Nhớ in mà lại tạ của
เออ
เออเนาะ
ว่าแล้วเพื่อสิสร้างได้จะเบิ่งผู้บ่แม่นง่าย
แบบใจตะกองมุกมางน้องมองเลยจู่นี่เนี่ย
ตัวสำคัญแล้วบ่บ่มีลูก
อืม
แม่นบ่มี
เอิงมา
บ่มีลูก
ลูกบ่มีไผเบิ่ง
บ่มี
มี
ไผแยง
ลูกก็บ่มีอ้ายน้อง
เต่า อืม
แม่น
อยู่ช่องเขา
อยู่ช่องเท้า
บ่มีไผเลี้ยงในโจนี่นะ
แล้วบ่มีบ่อนเพิ่งแล้วนี่นอกจากการจะตั้ง
บ่มีวันเพิ่งเลย
กับผู้ใจบุญเนาะ
แม่น
แม่นบ่อาจวย
แม่ละ
นอกจากการจะตั้งกับผู้ใจบุญเนาะ
แม่
กับสังคมจากซอย
แม่นสังคมเพิ่นอยากซอยก็ซอยได้เนาะน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
อืม
อืม
สองเท่าสองผู้มีอาศัยอยู่เฮือนหลังน้อยๆกับไผไหม้ซ้ำเนาะ
อืม
อืม
บ่มีหยังเลยบ่เหลือหยังเลยทางนี้น่ะแปลนเบิด
บ่เหลือหยังเลย
แม่
ดีแต่ไฟฟ้าตัวนี้บ่ช็อตตื้มเนาะ
แม่จะลดล่างมัน
ดีแต่ไฟฟ้าตัวนี้บ่ช็อตคันไฟฟ้าตัวนี้ช็อตแฮงก็ติดหักเลย
จะบังเขานี่